ยานลับพลังนิวเคลียร์ของไทยได้กลายเป็นที่จับตามองทันทีหลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูลบางส่วนต่อสาธารณชน แม้จะยังไม่มีการยืนยันแบบเป็นทางการจากกระทรวงกลาโหมไทยหรือหน่วยงานรัฐใดๆแต่จากแหล่งข่าววงในและการเคลื่อนไหวในวงการความมั่นคงต่างประเทศหลายประเทศทำให้หลายฝ่ายเริ่มเชื่อว่าประเทศไทยอาจจะกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของอาวุธนิวเคลียร์หรือเทคโนโลยีพลังงานขั้นสูงเพื่อวัตถุประสงค์ทางยุทธศาสตร์อย่างจริงจัง รายงานเบื้องต้นระบุว่ายานต้นแบบนี้ถูกพัฒนาอย่างลับๆมานานกว่า แปด ปีโดยมีส่วนร่วมของวิศวกรจากหลากหลายสถาบัน ทั้งในประเทศและความร่วมมือลับจากต่างประเทศ ซึ่งเน้นในเรื่องของระบบพลังงานสะอาดการพรางตัวและความสามารถในการปฏิบัติการระยะไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ยานลำนี้มีขนาดไม่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับเรือดำน้ำหรือเรือพิฆาตทั่วไป แต่กลับอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ โดยเฉพาะระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กแบบ microreactor ที่สามารถทำงานได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และไม่มีการปล่อยควันหรือความร้อนที่ตรวจจับได้ง่ายนอกจากนี้ยังมีการระบุว่าตัวโครงสร้างของยานใช้วัสดุผสมพิเศษที่สามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้สามารถพรางตัวได้ดีในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นในทะเลลุ่มน้ำหรือเขตชายฝั่ง ระบบควบคุมของยานลำนี้ยังถูกพัฒนาให้สามารถควบคุมระยะไกลจากศูนย์บัญชาการ หรือแม้แต่ใช้ระบบ เอ ไอ เข้าช่วยในการวิเคราะห์ภารกิจแบบเรียลไทม์ด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับหอลายจุดทั้งในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นความร้อนคลื่นเสียงและยังสามารถสื่อสารผ่านคลื่นควอนตัมได้ในบางช่วง ทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ฝ่ายตรงข้ามจะสามารถดักฟังหรือรบกวนการสื่อสารของยานลำนี้ได้ การออกแบบภายในของยานก็ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในระดับโลก โดยมีพื้นที่เพียงพอสำหรับลูกเรือ สี่ถึงหก นายและระบบยังชีพที่สามารถรองรับภารกิจต่อเนื่องได้นานกว่า เก้าสิบ วันโดยไม่ต้องขึ้นฝั่ง แม้ว่าจะยังไม่มีการระบุชัดเจนว่ายานลำนี้มีความสามารถทางอาวุธในระดับใด แต่จากข้อมูลที่หลุดออกมาระบุว่ายานอาจสามารถติดตั้งหัวรบขนาดเล็กหรือระบบยิงขีปนาวุธนำวิถีใต้น้ำได้ทำให้มีความเป็นไปได้ว่ายานลำนี้อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือป้องปรามในระดับภูมิภาค และหากเป็นจริงนี่จะเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของไทยในเวทีการป้องกันประเทศที่หลายชาติอาเซียนต้องหันมามองใหม่ การมีอยู่ของยานลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเข้าสู่การแข่งขันทางยุทธศาสตร์ในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหารจำนวนมาก แต่เน้นที่ความล้ำหน้าเทคโนโลยีและการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานอย่างยั่งยืน ยานต้นแบบพลังนิวเคลียร์ลำนี้จึงอาจไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะทางทหารธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของเจตจำนงใหม่ของประเทศไทยในการยืนหยัดและสร้างอำนาจต่อรองในเวทีโลก แม้ยังไม่มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับยานลำนี้ แต่ในวงในมีการเรียกกันว่า พยัคฆ์ล่องหน หรือ Silent Tiger ซึ่งสะท้อนถึงทั้งความเงียบความเร็วและความน่าเกรงขามหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จและสามารถต่อยอดสู่การผลิตจริงได้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ย่อมเปลี่ยนภาพลักษณ์ของไทยจากประเทศผู้ตาม มาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านยุทธศาสตร์พลังงานและการป้องกันตนเองในภูมิภาคอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นยังอาจส่งผลถึงเศรษฐกิจและความมั่นคงพลังงานระยะยาวของชาติในระดับโครงสร้างอีกด้วย